ถึงเวลาแล้วค่ะ ชาวอากาเซ่ขยับเข้ามาขยับเข้ามาชิดๆตรงนี้นะคะ เพราะว่าเรามีคลิปสัมภาษณ์พิเศษ ส่งตรงมาจากหนุ่มๆ GOT เซเว่น เลยนะคะ ซึ่งเหล่าแฟนคลับเขาก็มีการได้ฝากคำถามทางคุณเพชรหอม
ค่ะ
ซึ่งทางเราก็จัดให้แล้วก็คุณเพชรหอมก็ไม่ใช่อะไรก็ตื่นเต้นก็นั่งดูอยู่พร้อมกับเราเช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่ง อ๋อ เนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ อันนี้คือรายการสดนะ สดมากจริงๆ
ใช่คือ
รอดูผลงานของตัวเองอยู่เออ
เมื่อกี้นะอ่านข่าวเที่ยงเสร็จใช่ไหม เดินมาอย่างไวเลยจ้ะ
เออ
มานั่งรอดูกันต่อจ้ะเออ
อะจะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
Come and get it? got seven.
สวัสดีครับพวกเราคือ GOT seven อ๋อจริงๆก็พวกผมสนุกมากๆนะครับผมแล้วก็เอ่อรู้สึกดีครับที่เราเนี่ยได้ทำตามคำสัญญาที่พวกเราให้กับอากาเซ่ทุกคนไว้นะครับผมหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็ยังจะมีงานของ GOT เซเว่น ออกมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูกันอยู่แน่นอนนะครับผมก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับวันรอบนี้ไม่ใช่แอลบั้มสุดท้าย
아, 오랫동안 우리 태국 팬들 못 봤는데 항상 너무 보고 싶고 우리 일곱 명 전체 완전체로 또 우리 태국 팬들 볼 수 있는 날만 기다리고 있습니다. 언제나 감사하고 사랑합니다. 낭낭쭉쭉.
สวัสดีครับพี่เจแล้วครับเอ่อเขาบอกว่าเอ่อทุกคนสู้ๆครับ And uh, we miss you guys a lot and hope you guys take care of yourself. Uh, oh, we, we, we hope, you know, we can travel there uh, someday, as soon ASAP. And we love you. ลาลาจูจู
어, 많은 분들이 기다려 주신 만큼 어, 저희가 열심히 준비를 해가지고 나와서 어, 여러분들께 보여줬는데 어, 이렇게 직접적으로 보여주지 못하게 돼서 조금 많이 아쉽다는 생각이 들고 다음에 또 이렇게 저희가 모여서 나오게 될 때는 꼭 찾아뵈서 어, 저희의 또 달라진 모습, 그때의 모습 많이 보여드리도록 하겠습니다. 감사합니다.
What's up, Thailand? Um, we miss you guys so much. We're actually really sad that um, we weren't able to go see you guys two years ago, and um, we hope that you guys can just wait a little bit longer for us. Um, we don't know when, but we hope to see you guys real soon. And um, until there, until then, I hope you guys take care. Um, and we love you guys.
อืม ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ
사랑해
นี่ ส่งกันแบบรัวๆ
แหมบอกให้รอขนาดนี้น้องก็ตั้งตาใจตั้งตารอ
อ้อ จริง ๆ เลย
เอ
โอ
อ
้
คือจะบอกเลยนะคะว่าเตรียมเก็บเงินรอไว้นะคะ เพราะว่าเขาสัญญาแล้ว เออเขา
อืม